ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดำซิ่งนะครับ นะครับ สวัสดียามเช้าของวันอังคาร ที่ ยี่สิบหก หรือเปล่า ยี่สิบเจ็ดเออยี่สิบเจ็ดประมาณอันนี้ยี่สิบแปดนะครับ ก็วันนี้จะมาดู พี่ตุ้ยครับคนในหมู่บ้านนะครับมากู้มองนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางมาแล้วครับ กำลังเดินทางมาแล้วครับ กำลังเดินทางมาแล้ว นะครับ ตอนนี้เจ้าของมองครับชื่อพี่ตุ้ยครับ กำลังจะลงไปทำการกู้มองนะครับ นี่นะครับ ก็ ฝนกำลังตกมาเมื่อตอน เมื่อตอนเย็นนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับ ตอนนี้กำลังทำการกู้อยู่นะครับ เดี๋ยวกู้มองนะครับ นี่นะครับ จะทำการกู้มองในช่วงเช้านะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ เมื่อตอนเย็นครับได้เยอะมากครับ แต่เสียดายแกทำหล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับเจอปลาหมอแล้วครับปลาแพทย์ ปลาแพทย์ครับ หนึ่งตัวครับสองตัวครับ นี่ครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับ ครับช่วงนี้ก็ช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับ จะได้หรือไม่นะครับ หวังว่า คงจะได้ประมาณสัก สี่ห้าตัว เฮ้ย มันสงสัยมันได้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ววะนี่นะฮะ จะมีคนมาขโมยถอดเอาหรือเปล่าวะ ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ ครับ อืม เบิ่มมันเตราเจ๊มันเบาบ้านจ้ะ เออ กำเอ้ย เฮ้ยเหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนมันมารู้ว่าเรามาดักมอง เนาะ ยะ แบบไหนเนาะปลานี่เนาะ ครับ สรุปว่า ไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่ครับไม่กี่ตัวเองครับ แต่ตอนนี้ยังกู้มองยังไม่เสร็จสิ้นไอ้สิ้นสุดนะครับ ไอ้ กู้มองยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ นะครับกำลังไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทำการกู้กู้มาถึงฝั่งนี้แล้วครับ น่าจะเจอฝั่งนี้แล้วครับมาลุ้นกัน มาลุ้นกันฝั่งนี้นะครับ มาลุ้นกันฝั่งนี้ว่า จะได้หรือไม่ครับ ได้หรือไม่ครับ ครับกับการถ่ายทำครับ คนกู้มองของเรานะครับ มาดูกันตรงนี้ต่อว่าจะเจอหรือไม่ครับ อันนั้นปลาดุกนาแน่ๆเลย นี่ครับแต่ให้ นี่จ้ะแต่นี่ยังรู้นะว่า ตีบอลเหมาะหรอกหรือพ่อด่าบ้านอย่าง นี่ครับ